ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
การเลือกตั้งมั้งคะ
พรรคการเมืองมั้งครับ
ไม่รู้ค่ะ อายุยังไม่ถึง
ก็คงเป็นแค่วันเลือกตั้งมั้งครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็เราอยากกินขนมอ่ะ
งั้นเราไปกินร้านที่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวและขนมกันดีไหม
โอเค
อ้าวทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อทำความสะอาดอยู่อะไม่มีใครช่วยเลย
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวเราช่วย
โอเค
เฮ้ย ทำงานให้เราหน่อยดิ
งั้นเรามาทำงานช่วยกันไหมจะได้เสร็จเร็ว
ประชาธิปไตยไม่ใช่เพียงการเลือกตั้ง ประชาธิปไตยไม่ใช่ของพรรคการเมือง ประชาธิปไตยไม่ใช่ทั้งของพวกเขาและพวกเรา แต่ประชาธิปไตยเป็นของทุกคนในสังคม
ดังนั้นพวกเราพลเมืองรุ่นใหม่ มาช่วยกันพัฒนาประชาธิปไตยไปด้วยกัน เฮ้!